ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยเขาก็เดินทางไปแจ้งความ นะครับเพื่อให้ดำเนินคดีเพื่อให้ตำรวจเนี่ย ได้ดำเนินคดีกับกลุ่มห้ายอดมนุษย์ไฟฟ้านะครับ อตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันอยู่หลายคนแล้วว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยเขารับนะครับแล้วก็ตัดเลขคดีเป็นที่เรียบร้อย นะครับก็คงจะออกหมายจับนะครับอืมนะฮะคงจะออกหมายจับเอ้ยไม่ใช่หมายจับหมายเรียก <laughs> นะตอนช่วงนี้แม่งฮิตหมายจับกันไงก็เลยติดปากนะเขาก็ออกหมายเรียกนะครับ ก็คงจะโดนกันทั่วหน้านะครับทั้งห้ายอดมนุษย์ไฟฟ้าก็จะเดือดร้อนกันแล้วครับทีเนี้ยไอ้ใครอยู่กรุงเทพมันก็ไม่เท่าไหร่เลยแต่ใครอยู่ต่างจังหวัดนะแม่งเดือดร้อน เสร็จทีนี้ศาลก็ตรวจหลักฐานพอศาลตรวจหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับศาลเชื่อว่าโอเคหลักฐานที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเอามาประกอบเพื่อที่จะขอหมายจับเนี่ย นะครับครบถ้วนสมบูรณ์ ศาลก็จึงเลยครับศาลจึงอนุมัติหมายจับออกไป เมื่อศาลอนุมัติหมายจับนะครับไปจับนายกเนี่ยนายกเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะครับตกเป็นผู้ต้องหาโดยสภาพเลย โดยสภาพเลยคือชื่อไปขึ้นในหมายเมื่อไหร่ นายกเนี่ยเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะครับ นายกเนี่ยจะทราบภายหลัง หรือจะทราบก่อนหรือจะทราบภายหลังก็แล้วแต่ นะครับ นายกจะต้องตกเป็นผู้ต้องหา ในคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ก็เหมือนกันที่เป็นประเด็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าลุงพลเนี่ยนะฮะ ลุงพลเนี่ยแกอ้างว่าแกไม่รู้ว่าวันนั้นตอนเย็นวันนั้นหรือในค่ำคืนฉันยืน ฉันฉันฉันขึ้นไปยืนบนหลังคาพอเช้าลงมาก็คุยหาอาหารคุยกันอิ่มหมีพีมันตรุษจีนเทศกาลฆ่าฉันทุกทีเป็นกอแล้วก็ไก่อดทนหากินกับผู้คนเช่นไก่ย่างซีพีไก่แจ้ไก่อูไก่โต้งแล้วพอเจอไก่หลงก็เป็นโรคทุกทีจุกกรู เนี่ยลุงพลแกไม่รู้แกอาจจะกอ้างเลยนะครับก็บอกผมไม่รู้ว่าวันนั้นหมายจับมันมี ผมไม่รู้ว่าเย็นวันนั้นมันมีหมายจับผมไม่รู้ว่าค่ำคืนนั้นมันมีหมายจับ ผมไม่รู้ ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลครับที่ลุงพลจะไม่รู้ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ลุงพลไม่รู้ก็มีสิทธิ์ นะครับแต่นะครับลุงพลเดินทางเข้ากรุงเทพไปในค่ำคืนฉันยืนเดียวดายเนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับหมายความว่านะฮะลุงพลเนี่ยจะอ้างว่ามาพบปะอะไรก็ไม่ได้ในคนในกรุงเทพเพราะลุงพลไม่มีธุระแต่มีทนายความของลุงพลเนี่ย นะครับไปให้เที่ยวให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเที่ยวไปให้สัมภาษณ์ทางรายการช่องนั้นช่องนี้นะครับออกคลิปออก YouTube ออกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอะ บอกว่าลุงพลโทรมาหา เนี่ยครับแล้วก็มีการประสานกันว่าจะมามอบตัวในกรุงเทพมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แสดงว่าวันนั้นลุงพลรู้ตัวแล้วว่าเขามีหมายจับอยู่ เขาถูกออกหมายจับแล้วเขารู้แล้ว เพราะว่าทนายความของลุงพลพูดชัดเจนครับว่า ลูกความผมจะมามอบตัวที่นี่ก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามันต้องมีการพูดคุยกันมันต้องสื่อสารถึงกันมันถึงจะรู้ว่ามีหมายจับนั่นมันก็หมายความว่าในค่ำคืนวันดังกล่าวเนี่ย ในค่ำคืนวันนั้นเนี่ยลุงพลรู้แล้วล่ะว่าตัวเองถูกออกหมายจับ แน่นอนครับ คนธรรมดาทั่วไปแล้วแค่หมายเรียกแม่ก็อะไรอ่ะก็สั่นแล้วเดี๋ยวว่าแต่หมายจับเลยหมายเรียกทั่วไปก็สั่นแล้ว นี่ถึงขั้นออกหมายจับ มันเป็นเรื่องปกติที่อะไรครับ ที่มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องโทรหาซึ่งกันและกันว่าอย่างเช่นลุงพลรู้ว่าถูกออกหมายจับลุงพลก็ โทรไปหาทนายความของตัวเอง ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายด้วยก็ทำได้ หรือนะครับทนายความไปทราบข่าวมาว่านะครับสภ.กกตูมได้ถือหมายจับนะครับเตรียมจะไปจับลุงพลแล้วก็โทรไปหาลุงพลว่าลุงพล หมายจับออกแล้วนะลุงลุงถูกออกหมายจับนะ ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด ไม่ได้มีความผิดครับ นะฮะ แล้วก็ถามว่าแปลกไหมไม่แปลกฮะทนายความจะคุยกับลูกความหรือลูกความจะคุยกับทนายความเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องปกติวิสัยเลยไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายด้วย นะครับเป็นเรื่องปกติของคนสองคนจะคุยกันแต่ที่มันปกติแต่ที่มันผิดปกติคืออะไรฮะ นะครับคือลุงพลบอกว่าวันนั้นไม่ทราบว่ามีหมายจับมาแล้วก็มีเหตุอันต้องเข้ากรุงเทพแต่พอมาอีกวันหนึ่งมีทนายความก็ไปให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าผมโทรเอ่อผมมีการคุยประสานกับลุงพลไว้แล้วว่าจะให้เดินทางมามอบตัวที่กรุงเทพตรงนี้แหละครับเป็นจุดมาร์กกากบาทไว้เลยนะครับว่าตรงนี้แหละครับที่คุณสารภาพกันเองว่าทราบแล้วว่าวันนั้นมีหมายจับอยู่ หมายจับออกมาแล้วแต่ตำรวจจะมากี่โมงเนี่ยไม่รู้ เอาแน่ไม่ได้กับตำรวจนะครับก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพแต่การเดินทางเข้ากรุงเทพโดยปกติคนจะเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้จุกกรู เขาจะต้องออกจากประตูหน้าบ้านไม่มีใครหรอกครับแม่งออกหลังบ้านอ้อมตัวเองแล้วไปหน้าบ้านไม่ใช่ไม่มีน้อยมาก น้อยมากยกเว้นประตูหน้าบ้านพังนะครับหรือก่อนประตูเก่ายุคสุนทรภู่อะไรแบบนี้นะฮะแต่แกก็ออกจากหลังบ้านแกเดินทางแล้วโผล่ไปทางหลังบ้านไปเข้าป่าสวนป่ายางอะไรแกไม่รู้ว่าแกขึ้นรถใครก็ไม่รู้ และปรากฏว่าตรงนั้นมันมีรถคนไปรับแก แล้วก็เอาแกเนี่ยเอาลุงพลเนี่ยเข้ากรุงเทพระยะทางเจ็ดร้อยกว่ากิโล นะครับแกคงจะไม่ได้ไปหาห้องเบอร์ห้าแน่นอนครับเพราะห้องเบอร์ห้าน่าจะอยู่ต่างจังหวัดน่าจะอยู่แถวลพบุรีพอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก ทิ้งความช้ำหนักมาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเปิดจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดท้อนหรือดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่าที่ห้องเบอร์ห้ามีเสียงพูดจ้าเบาๆพอฟังน้ำเสียงได้ยินก็รู้เลยว่าตำรวจมาจับ <laughs> ทุกครู่ นะครับแกก็ออกจากตรงนั้นไปเข้ากรุงเทพนั่นมันหมายความว่าลุงพลรู้แล้วว่าตัวเองถูกออกหมายจับทนายความก็รู้แล้วเพราะทนายความเป็นผู้สารภาพนะครับกลางอากาศเลยว่า โทรศัพท์คุยกันจริงแล้วนัดหมายให้ลูกความมาพบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมามอบตัวแล้วก็เรียบร้อยจุกรู เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้แล้วจะให้เราคิดไปอย่างอื่นก็ไม่ได้ถามว่าผิดไหม ไอ้เตรียมกันมาเนี่ยผิดไหมไม่ผิด การที่ทนายความจะบอกลูกความตัวเองบอกให้เดินทางมามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ผิด ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยเป็นเรื่องปกติ นะครับ เออหรือทนายความบอกเอ้ยให้เดินทางมาอะไรครับมาที่จังหวัดสมุทรสงครามก่อนไหม มาแวะไหว้พระก่อนไหมมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม แล้วเดี๋ยวเข้าไปอะไรไปมอบตัวที่สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ก็ทำได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ผิดกฎหมาย นะครับการที่ผู้ต้องหาจะรู้ตัวว่ามีหมายจับมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามามอบตัวไม่ว่าคุณจะไปมอบที่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายทนายความจะแนะนำให้ไปมอบตัวที่ไหนก็ไม่ผิดกฎหมาย นะครับแต่ที่มันผิดสังเกตมันตรงนี้พอยมันอยู่ตรงนี้ พอยมันอยู่ตรงที่ว่าพอคุณนัดแนะกันมาแล้วเนี่ย ก็แทนที่จะมาเจอกันเลยครับมาเจอที่จุดนัดพบแล้วก็ขึ้นรถมาคันเดียวกันหรือก็จะมากันรถรถของอะไรฮะของลุงพลที่นั่งมาด้วยกับรถของทนายความที่กำลังจะพาไปเนี่ยก็ไปด้วยกันสองคันไปโผล่ที่นั่นก็ก็จบ ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ที่เรื่องแปลกคือมันดันเสอะนะ มันมีรถเสลอแปะเขาเรียกว่ารถเสลอแปะเสือกโผล่มากลางรายการ ไปอยู่ห้างดัง แล้วไอ้รถที่พาลุงพลไปเนี่ยแล้วลุงพลไปเปลี่ยนรถไปนั่งรถไอ้มิลาดเนี่ย นะครับ ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่เป็นจุดสำคัญที่ว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเปลี่ยนกันตรงนั้นแล้วต้องไปพักเหมือนกับไปพักยาอะไรประมาณนี้จุดพักยานะครับไปเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันเสร็จปุ๊บก็ออกมาก็โผล่พรวดมาอยู่ข้างๆประตูทางออกแล้วก็ปล่อยลุงลงแล้วก็เดินกิ้งก้องก้อง เทคนิคการที่ไม่ให้ตำรวจจับกุมตัวนี่มันเทคนิคตื้น เป็นเทคนิคตื้นๆอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อคลิปที่แล้วใน อี พี สิบห้าเนี่ยผมบอกว่าวิธีการคือเขาอาจจะต้องการภาพ ต้องการได้ภาพเพื่อไปสร้างความชอบธรรมแล้วภาพนั้นก็ถูกบันทึกแล้วก็เอาออกมาสร้างนะครับมาเป็นประเด็นสร้างความชอบธรรมนำไปสู่ใต้ถุนรัฐสภา ตรงนี้ต่างหากครับ ที่เขามั่นใจว่าภาพนี้จะนำไปสู่ใต้ถุนรัฐสภาแล้วก็นะครับมีการรับไม้ต่อกัน ปรากฏว่านายกลุงตู่เราในชั่วโมงนั้นยังไม่นะจ๊ะแกได้ใจคนไปแค่ไม่กี่วัน นะครับแกแกก็ถูกประชาชนเรียกร้องกลับมาอีกแล้ว นะครับ เสร็จปั๊บ ทีนี้เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะอย่างที่ทนายความของลุงพลเขาบอกว่า มันก็มีทนายความหลายคนด้วยกัน นะครับที่เอาผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจ แล้วไม่จำเป็นต้องไปออกที่เดิมไม่จำเป็นต้องไปเอ่ออย่างเช่นกองปราบออกหมายจับก็ไม่จำเป็นเหมือนกับคุณประสิทธิ์เกียวกก ถูก กองปราบเป็นคนออกหมายนะเป็นคนขอหมายต้นทางอยู่ที่กองปราบฉะนั้นเมื่อมีหมายจับแล้วต้องไปมอบตัวที่กองปราบที่เขาเรียกว่าเป็นการมอบตัวไม่ใช่ ทนายลุงพลบอกว่าเมื่อเขานำตัวผู้ต้องหามาเนี่ยเขาสามารถที่จะพาไปมอบที่ไหนก็ได้ถูก อันนี้ไม่เถียงแล้วก็ที่สำคัญคือเขาพามามอบตัวไม่ใช่พามาให้ถูกจับ ผิด ผิดนะครับอย่าไปสร้างอย่าไปตีความเข้าข้างตัวเองอย่าไปพูดอะไรให้สังคมเขาสับสนนะครับคนที่เป็นนักกฎหมายเขาฟังแล้วเขาขำ เขาขำเขาจุกกรูเลย ผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาเนี่ยถูกออกหมายจับฟังดีๆนะฮะผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะครับ เมื่อไปพบพนักงานสอบสวน นะครับ ไปโดยที่มีทนายความหรือไม่ก็ได้ นะครับแล้วผู้ต้องหารายนั้นเมื่อปรากฏต่อหน้าเจ้าพนักงาน ก็แสดงตนว่าตนเองชื่อนี้นามสกุลนี้มีชื่อเล่นแบบนี้นะครับถูกกล่าวหาว่านะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับความตายของบุคคลอื่นนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าขอมามอบตัว พูดได้ไหม พูดได้ประเด็นนี้พูดได้ไม่ผิด ลุงพลเองแกก็พูดได้ว่าผมนายชัยพลวิภา ถูกหมายจับจากสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร ออกหมายจับนะครับแล้วบัดนี้เนี่ยกับผมนายชัยพลวิภาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหานะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนทำไหมทำได้ไหมทำได้ ทำได้แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับคือความพร้อมเนี่ยหรือการมีอยู่จริงเนี่ยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันไม่มีไงนะครับแล้วหัวใจของอะไรครับของการมอบตัวคือต้องไปมอบต่อที่ทำการที่เขามีพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจไม่มีพนักงานสอบสวน มีแต่เวรอำนวยการ นะครับมีแต่เวรรักษาความปลอดภัย นะครับแล้วเสร็จทีนี้ต่อให้ลุงชัยพลเนี่ยนะครับไปมอบตัวที่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเอาอย่างนี้ง่ายๆก็ได้ เอฟ ซี จุกรู ต่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีพนักงานสอบสวนพร้อมเลย นะครับมีห้องควบคุมพร้อมเลย นะครับเมื่อไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนี้ผมเรื่องสมมุตินะสมมุติว่ามีพนักงานสอบสวนเวรอยู่นะ เอาไว้คอยบริการเลยต่อไปเนี้ยนะครับ เมื่อผู้ต้องหาเนี่ยนะครับที่ถูกออกหมายจับมาพบพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ย นะครับ พนักงานสอบสวนรับรับเสร็จแล้วไงต่อครับ ขั้นตอนวิธีการปฏิบัติตามปวิอาญาก็คือพนักงานสอบสวนก็บันทึกจับกุม ไม่มีบันทึกมอบตัวนะฮะ ไม่มีบันทึกนะครับมอบตัวมีแต่บันทึกจับกุม แต่ว่าวิธีการจับกุมคือจับกุมโดยที่ผู้ต้องหาเนี่ยเดินมาพบเจ้าพนักงาน นะครับ มันจะมีสองอย่างคือเดินมามอบตัวกับกับไปถูกจับเอง ตรงนี้ครับและพนักงานสอบสวนก็ลงลงบันทึกการจับกุม ว่าได้จับกุมผู้ต้องหาได้ที่ ที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันกองบังคับการตำรวจนครบาลหก หรือห้าเนี่ยนะครับ นะครับจึงส่งผู้ต้องหานะครับพร้อมหลักฐานต่างๆเนี่ย ไปกับให้ให้กับทางสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นำตัวส่ง ส่งไป เท่านั้นเองครับไม่มีบันทึกมอบตัว มีแต่บันทึกจับกุม แต่ว่ามันก็มีไอ้ประเภทที่เรียกว่ากูก็จะพลิกลิ้นเล่นเล่นลิ้นเล่นลิ้นประมาณนี้แล้วก็สร้างกระแสขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายเดินเกมผิด ไปเดินเกมผิดลืมไปว่าประเทศไทยมันเจริญแล้ว มันเจริญมาแต่สมัยไหนแล้วมันมีกล้องวงจรปิด เขาก็เห็นพฤติกรรมพฤติการต่างๆหมดนะครับเมื่อเห็นตัวเองว่าตัวเองพลาด ตัวเองพลาดท่าเสียทีก็ปรากฏว่ายังไงครับก็เอาไปเล่นเรื่องอื่น นะครับเอาไปเรื่องของอะไรฮะไปคุยกันใต้ถุนสภากะว่าเกมนี้เนี่ยจะพลิกกรรมาธิการจะกระโดดเข้ามาช่วยเข้ามาดู นะครับปรากฏว่านะครับกรรมาธิการการกฎหมายก็มีการประชุมกันในนั้นมีอะไรครับมีนักกฎหมายเต็มพืชเลย แล้วหลายท่านจบเนติบัณฑิตเหมือนกัน นะครับก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นการเป็นการอะไรครับ เป็นการออกหมายจับโดยศาลซึ่งกรรมาธิการการกฎหมายไม่มีอำนาจเข้าไปแล้ว เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นเพราะมันจะเป็นการเข้าไปละเมิดอำนาจศาล กรรมาธิการการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเขาก็เลยนะครับ ตีตกไป นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะในเนื้อหาเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะฮะกรรมาธิการกฎหมายเขาก็เลยโยนเผือกร้อนไปที่อะไรครับไปที่กรรมาธิการของลุงเสรีลุงเสรีแกก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับกูจุกกรูสัตว์กูไม่เอา นะครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยชัดเจนอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าเห็นหมดขุมขนใบหน้าใครจะออกมาปฏิเสธว่าฉันไม่นู่นฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่เป็นไรครับ อย่าไปตื่นเต้นอย่าไปร้อนตัวนะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาจะออกหมายเรียกกันไปเองมันชัดเจนนะ นะครับอย่างสมมุติไม่ใช่สมมุตินี่เรื่องจริงนะฮะเจ้าของรถมิลาดเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อหนูอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ หนูเขาก็บอกว่ารถนะรถอีฉันแต่ฉันไม่ได้เอาไปฉันไม่ได้ขับไปในเหตุการณ์วันนั้นฉันไม่รู้ฉันไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตำรวจนี่นะฮะพนักงานสอบสวนเขาก็จะออกหมายเรียกเจ้าของรถ ว่าไอ้มิลาดคันสีฟ้าเนี่ยใครเป็นเจ้าของเขาก็จะออกหมายเรียกไปหาคนนั้นก่อน นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณได้รับหมายเรียกคุณก็ต้องมาให้ปากคำพนักงานสอบสวนว่าไอ้วันวันนั้นเวลานั้นเนี่ยนะครับคุณไปไหนมาไหนอะไรรถคุณไปอยู่กับใครใครเอารถคุณไปใช้นะครับ เดี๋ยวคุณก็ต้องบอกเองอ่ะคุณจะมาบอกว่าไม่รู้จู่ๆรถหายไป แล้วมีไปแจ้งความไหมว่ารถตัวเองหาย มันต้องมีคนขับแล้วคนขับรถอย่างนั้นได้ถ้ามันมีเจ้าของมันก็ต้องเป็นคนที่เจ้าของรู้จักกัน แต่เจ้าของรู้จักกันจะมีความผิดไหมเจ้าของไม่มีความผิดถ้าเจ้าของไม่ได้ขับไปเอง เพราะเจ้าของก็ไม่รู้ไงว่าคนที่จะมาเอารถคันนี้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรเอาไปขนยาเปล่า นะครับหรือเอาไปทำผิดกฎหมายไม่เจ้าของก็ไม่รู้แต่ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนี่คือในกรณีที่เจ้าของไม่รู้เรื่องนะแต่ถ้าเกิดเจ้าของมิลาดเป็นคนทะลึ่งพาไปเองนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดังดังนั้นเนี่ยนะฮะในเรื่องการการที่จะมาแก้เกี้ยวบอกว่า อ่ามันเป็นเรื่องของการที่จะพาผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบโดยกฎหมายเป็นการแจ้งมั่วนะครับเป็นการกล่าวหาให้ร้ายทำให้ผู้เป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องรับโทษเนี่ยนะครับ อันนี้ผิดผิดเลยเต็มเต็มแล้วผมเชื่อมั่นเหลือเกินเอกสารหลักฐานเนี่ยนะครับที่ เอฟ ซี เคยไปดูดูกันเนี่ยอาจจะเห็นในรายการของอาจารย์เดชานะที่พี่อัดมาเปิดใจไลฟ์สดเนี่ยนะอาจจะเห็นแค่แผ่นสองแผ่นนะครับอาจจะเห็นแบบจิ๊บจิ๊บแต่ผมผมได้เห็นแล้วผมบอกได้เลยว่างานนี้ห้ายอดมนุษย์ไฟฟ้าไม่รอดนะบอกได้คำเดียวว่าไม่รอดแล้วหลักฐานถ้าไม่แน่นพอตำรวจไม่กล้ารับเป็นคดีนะครับตำรวจจะไม่รับเป็นคดีเลยเพราะอะไรฮะเพราะอย่างน้อยตำรวจเมื่อรับไปแล้วเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนแต่ในเบื้องต้นแต่วันนั้นรับเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บตัดเลขคดีปั๊บเลย ตัดเลขคดีเลยคือนั่นมันหมายความว่าไงครับมันเห็นหลักฐานชัดเจน นะฮะหลักฐานเด็ดมากแต่เปิดไม่ได้ นี่แหละครับ นะฮะผมเห็นแล้วผมบอกเลยตายอ่ะงานนี้ใครจะปฏิเสธอะไรก็แล้วแต่เอาอย่างสนุกสนานกันไปก็แล้วกันจุกรูนะครับอันนี้ก็คือว่าเท้าความกันให้ฟังนะฮะ